อ่ะวันนี้มาดูแม่นู่น เห็นว่า โดนแมงปองกัด นี่ครับ มหาจักรพรรดิดูดพิษนะครับ เพิ่งเพิ่งได้หัวแท้ๆนี่ ตัดมาเลยครับเมื่อกี้ลืมถ่ายเพื่อนดูนะครับ ก็ ทุบๆแล้วโปะแผลนะครับมันจะดูดพิษครับ ไหน เย่
อ้าวฝนตก ฮัลโหล
มูจะกอยมั้ย
ตะวัน
ฮะ
กอดเหรอ
เมียงเมียนเมียนโอ้ยทนาย
อ่ะมันมันติดตรงนี้นะ
เนี่ยเมียนโอ้ยแต่โอ้ยจะได้ติ๊กเลยยมเลยเนี่ย
มันได้กตินั่นเรียมาชื่อตรามาเชียบยังก็จะได้มุดเชียบแต่ก็ได้ชื่อไอ้เจ้านานเนเลย
รัวจะได้มาคือ อ่ะ ไว้ใหญ่เลยนะ
ชักตัวก็ร่วมคือเงียนอุ้ย
ครับโอ้ย
นี่แดงๆตรงนี้นะ
เคยทำไหม
คอมคอมนี่นะ
เออดูได้แม่มือมันคือแต่โยน
แต่ไม่มีอะไรอ่ะ
เอ๊ะ บาดเอาเรียบหอย ได้จะได้ติ๊ก
เลยเทียบ
สบายสบายกันเงียบแล้วก็ยม
เออ
อ่าเดี๋ยว นี่ครับมหาจักรพรรดิที่บอก
ยมมือ แต่ไหน
<laughs> ร้องไห้ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุบก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปล้างก่อน โหเดินมาเมื่อกี้ฝนไม่ตก พอดีเลยมาถึงนี่ฝนตก อันนี้ครับเขาไว้ใช้รักษาพวก แผลภายในนะครับถ้าเป็นพวก ที่ผมเอามาปลูกไว้เลี้ยงไก่นะครับก็คือรักษาพวกแผลฟกช้ำภายในนะครับ แล้วก็ดูดพิษนะครับนี่ครับมหาจักรพรรดิ เพิ่งได้หัวแท้ๆนะครับ
เคยเมียนโอ้
ไม่มี ไม่มีมุ <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอา ถุงพลาสติกมา
ทำไม
อันนี้จริงอ่ะต้องใช้ผ้ามัดนะแต่
เชิญ
อันนี้ฉุกเฉินปวดมาก ร้องไห้ อ่านอนนอนเฉยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆซึม
ไอ้เช่ ง่ายง่ายมือก็ยังกระ
เดี๋ยวก็หาย โอ้บรรยากาศ นี่เวลาว่างไม่มีขนมก็มาทอผ้า แล้วก็โดนอะไรต่อยตรงนี้ครับ หาแล้วก็ไม่มีนะครับ แต่จะเป็นแมงป่องจริงแหละ ถ้าเป็นแมงป่องก็ เดี๋ยวสักสองสามชั่วโมงก็คงหายนะครับ แต่แม่น่าจะแพ้ด้วยแหละ แพ้พิษ แต่ก็รอดูก่อนนะครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And some.